กระทรวงอุตสาหกรรมครับให้ร่วมมือกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ของกระทรวงยุติธรรมในการดำเนินคดีเรื่องของมาตรฐานเหล็กและคุณภาพปูนที่ไม่ได้มาตรฐานครับรวมถึงการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวที่ผิดกฎหมายจากการหัวประมูลและผู้กระทำความผิดต่างๆอย่างเด็ดขาด ส่วนมาตรการการเยียวยาความเสียหายครับซึ่งตกเป็นข่าวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีก็สั่งการดังต่อไปนี้ครับ ขอให้ค่าเยียวยาความเสียหายตามหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางซึ่งปัจจุบันใช้อยู่เนี่ย ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับจึงขอสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมบัญชีกลางกรมป้องกันภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.กรมโยธาธิการและกรุงเทพมหานครนะครับช่วยกันเร่งหาแนวทางแก้ไขที่เป็นไปได้ในการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์หรือข้อระเบียบต่างๆให้มีความยืดหยุ่น แล้วก็สามารถจ่ายเงินเยียวยาให้สอดคล้องกับสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ย้ำนะครับจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับเงินประกันภัยที่ทางอาคารต่างๆได้รับจากบริษัทประกันภัยเพื่อซ่อมแซมอาคารที่ได้รับความเสียหายอยู่แล้ว ต่อไปครับหลังจากที่เป็นข่าวในกรณีที่อาจจะมีชาวต่างด้าวเข้ามาลงทุนทำธุรกิจต่างๆแล้วก็มีการใช้ฟรีวีซ่าที่รัฐบาลนั้นมีมาตรการส่งเสริมนะครับว่าให้เข้ามาได้แล้วอยู่ได้ถึง60วันบางประเทศ90วันนั้นก็ปรากฏว่ามีผู้เดินทางเข้ามาเป็นชาวต่างด้าวใช้สิทธิ์ในการใช้วีซ่าท่องเที่ยว60และ90วันเนี่ยไปประกอบธุรกิจที่ผิดกฎหมาย รัฐบาลก็ขอให้กระทรวงการต่างประเทศและมหาดไทยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับเร่งการกวดขันและบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิดรวมถึงศึกษาผลกระทบระยะยาวนะครับและปรับความเหมาะสมของเวลาว่าควรจะอยู่ที่60วันและ90วันต่อไปหรือไม่ เพื่อที่จะทำให้บุคคลเหล่านี้มีเจตจำนงในการเข้ามาเที่ยวอย่างจริงจังไม่ใช่ใช้วีซ่ามาเที่ยวแล้วก็ไปประกอบธุรกิจต่างๆเช่นธุรกิจสีเทาเป็นต้น สุดท้ายครับท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการให้ทุกกระทรวงทบวงกรม เร่งจัดทำความมั่นใจให้กับนักลงทุนและนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะครับให้เข้ามาลงทุนและท่องเที่ยวในประเทศไทยให้มากขึ้น โดยขอให้ชี้แจงว่ารัฐบาลไทยมีความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยในทุกมิตินะครับและนอกจากนี้ครับขอให้เร่งดำเนินการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในทุกมิติของแต่ละกระทรวงครับนี่ก็จะเป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการที่ผ่านมาครับเรื่องอื่นๆรบกวนท่านรองคารมพลพรกลางครับเชิญเลยครับ
ครับขอบคุณท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับสวัสดีผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีไปยังพี่น้องประชาชนที่ติดตามการแถลงข่าวของการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ในส่วนของผมนะครับขอเริ่มด้วยความ แสดงความยินดีสำหรับการแก้ไขปัญหาโคตกต่ำเวลาผมกลับบ้านนี่นะครับไปยังต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีคำถามว่าทำไมราคาโคเนื้อตกต่ำอย่างมากนะครับวันนี้ก็เป็นข่าวที่ถือว่าได้รับการวางรูปแบบที่จะแก้ไขปัญหา ราคาของโคเนื้อนะครับก็คือคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบหลักการในการแก้ปัญหาราคาโคตกต่ำนะครับจากสภาเกษตรกร เรียนสื่อมวลชนแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับปัจจุบันนี้นะครับมีโคอยู่ทั้งหมดที่เกษตรกรเลี้ยงอยู่ทั้งหมด 1.434 ล้านรายนะครับแล้วก็เป็นจำนวนมากแล้วก็ราคาโคเนื้อก็ตกต่ำวันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการในการแก้ปัญหาโคเนื้อก็คือห้ามนำเข้าโคเนื้อจากประเทศเมียนมาแล้วก็ให้เร่งแก้ปัญหาเขาเรียกว่าสารเร่งเนื้อแดงนะครับนอกจากนั้นก็ให้หาตลาดให้กับทางโคเนื้อเพราะฉะนั้นก็แสดงความยินดีกับทางประชาชนนะครับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงโคเนื้อนะครับจะได้รับการแก้ไขมีแนวทางที่ชัดเจนนะครับ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องสินค้าควบคุม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในเรื่องเพิ่มสินค้าที่ควบคุมเดิมนะครับมีสินค้าที่ควบคุมอยู่ทั้งหมด57รายการยกตัวอย่างให้ทางท่านผู้ชมนะครับให้ผู้สื่อข่าวได้รับทราบก็เช่นหมวดกระดาษผลิตภัณฑ์หมวดผลิตภัณฑ์ขนส่งหมวดผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมเพิ่มขึ้นมา2รายการคืออะไรครับคือเครื่องฟอกอากาศและสินค้าตัวดูดฝุ่นไฟฟ้าก็คือเครื่องดูดฝุ่นเนื่องจากว่า อากาศของบ้านเราก็ยังมี PM เพราะฉะนั้นสินค้า2ชนิดนี้เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องสภาพอากาศไม่ดีทำให้สินค้านี้ขาดตลาดเพราะฉะนั้น รัฐบาลก็ต้องเข้ามาควบคุมราคาสินค้า2อย่างนี้ทำให้มีทางประชาชนได้รับความเป็นธรรมอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับในการควบคุมราคาสินค้าซึ่งอยู่ในอำนาจของกระทรวงพาณิชย์นะครับ เรื่องถัดมานะครับของผมก็คือเรื่องของ กฎหมายสักนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าเดิมเวลาคนกระทำความผิด นะครับแล้วก็ผู้เสียหายเป็นทั้งผู้เสียหายและเป็นผู้ต้องหาผู้เสียหายก็หมายความว่า ผู้เสียหายได้รับที่ได้รับการกระทำผิดในฐานใดฐานหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญาและผู้ต้องหาคือผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดแต่ยังไม่ได้มีการลงโทษนะครับวันนี้คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีอาญาหมายความว่าอย่างไรครับก็หมายความว่ากรณีที่ ผู้เสียหายหรือพยานเป็นเด็ก ไม่เกิน 18 ปีนี่เรามีกฎหมายคุ้มครองครั้งนี้แก้ไข ในความผิดเกี่ยวกับทางเพศ ความผิดเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัว เป็นผู้หญิงนะฮะในกฎหมายฉบับนี้เฉพาะผู้หญิงคุ้มครองเฉพาะผู้หญิงถ้าเกิน 18 ปีนี่ต่อไปการสอบสวนการรับคำร้องทุกข์จะต้องมีการแบ่งเป็นสัดส่วนหมายความว่าไม่ใช่ว่าจะสอบร่วมกับใครก็ได้ละมีสหวิชาชีพมาคุ้มครองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแก้หลักการเดิมเนี่ยเกิน 18 ปีเขาถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ละฮะหลักการที่แก้ไขเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะให้นำตามกฎหมายฉบับนี้จะให้นำคำให้การคำสอบสวนในชั้นพนักงานสอบสวนมาใช้ในชั้นศาล ต่อไปเวลาที่จะสืบพยานในชั้นศาลไม่ต้องเอาผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาที่อยู่ในเกณฑ์เกิน 18 ปีแต่เป็นคดีที่จำเพาะคดีทางเพศคดีครอบครัวมาสืบพยานเพราะไม่อย่างนั้นมันจะเป็นการซ้ำเติม เป็นการซ้ำเติมผู้หญิงนะครับอันนี้กฎหมายเฉพาะผู้หญิงก็มีการแซวเหมือนกันว่าทำไมไม่คุ้มครองผู้ชายอันนี้เฉพาะผู้หญิงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องกฎหมายที่สำคัญเปลี่ยนหลักการทีเดียวนะครับเรื่องถัดมาเป็นเรื่องของ การแก้ไขพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวปี 2542 อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเดิมนะครับพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวนี่คุ้มครองในลักษณะปกป้อง ไม่ให้อาชีพหลายอาชีพคนไทยต้องถูกแย่ง แต่ทุกวันนี้มันมีการพัฒนาครับมี การพัฒนาทั้งสภาพเศรษฐกิจการพัฒนาทางเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นก็มีการแก้ไข พระราชบัญญัติประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวเพื่อให้ คนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนี่ ได้รับโอกาสมากขึ้นแต่ก็คุ้มครองคนไทยด้วยโดยอาชีพที่จะต้องได้รับนี่ก็คือว่าต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีได้ด้วยเพราะฉะนั้นหลักการจากการปกป้องเฉพาะปกป้องอย่างเดียวไม่ใช่ละ เป็นการเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันเพราะฉะนั้นอาชีพต่างๆที่จะ ได้รับการอนุญาตให้คนต่างด้าวทำงานนะครับก็จะมีการดูแลเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอันนี้ก็คือถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนต่างด้าวมาทำงานพร้อมทั้งถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยไม่ใช่มาทำงานแล้วก็เอาตังกลับไปประเทศเขาแล้วทำให้ประเทศไทยไม่ได้รับอะไรเลยนี่นะก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เรื่องถัดมาเป็นเรื่องของ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับเป็นเรื่องของการขอต่อใบอนุญาตขับขี่รถยนต์คือ ใบอนุญาตขับขี่รถยนต์เดิมนะครับเวลาเราจะต่อใบอนุญาตในหนึ่งต้องไปเดินไปที่สำนักงานขนส่งไปกรมการขนส่งทางบกที่หมอชิดเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการทดสอบสมรรถภาพมีการต้องไปดูเรียกว่าต้องเดินไปเพราะฉะนั้น ตามกฎกระทรวงฉบับนี้เป็นการแก้ไขก็คือว่ายกเว้นการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายในการต่อใบอนุญาต ของผู้ขับขี่รถที่อยู่ในเกณฑ์อายุในเกณฑ์อายุไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่เป็นคนที่สูงอายุสามารถประสาทยังดีอยู่นะครับแล้วก็กำหนดให้ผู้ขออนุญาตต่อ กำหนดให้ผู้ขอต่อใบอนุญาตขับขี่รถอยู่ในเงื่อนไขไม่ต้องเดินทางไปนะครับแล้วก็ กฎกระทรวงฉบับนี้นะครับมีผลใช้บังคับเมื่อพ้น 90 วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะเหตุว่าการเดินทางไปติดต่อยังสำนักงานขนส่งก็ดี กรมการขนส่งทางบกก็ดี บางครั้งก็เป็นอุปสรรคนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับ เรื่องถัดมาเป็นเรื่องของเรื่องสุดท้ายนะครับ ท้ายสุดของผมนะครับ คือ เป็นเรื่องคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบการปรับค่าจ้าง ค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการปรับอัตราแรกบรรจุของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ เรื่องนี้สืบเนื่องมาจากที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้กพ.นะครับตั้งแต่ปี 2567 เรียกว่าเป็นการขึ้นเงินเดือนของข้าราชการนะครับตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2567 แล้วกระทบกับพนักงานรัฐวิสาหกิจ เพราะฉะนั้นวันนี้คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอก็คือ ปรับค่าชดเชยให้ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการปรับอัตราแรกบรรจุของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจก็คือไปกระทบเงินเดือน เพราะฉะนั้นกระทบอย่างไรนะครับก็คือเงินเดือนของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากนี้นะครับตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2567 ต้องไม่ต่ำกว่า 16,500 บาท และก็ตั้งแต่ 58 ก็ไม่ต่ำกว่า 18,150 บาท อันนี้ก็เป็นเรื่องที่กระทรวงแรงงานนะครับได้นำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบนะครับ ทั้งหมดของผม 5 เรื่องนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งหมดเลยขอบคุณครับ
เชิญท่านรองทิพย์ต่อเลยครับ
ค่ะขอบคุณท่านโฆษกนะคะ ก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านและสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยที่กำลังรับชมอยู่ทุกแพลตฟอร์มนะคะ ดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้มี 5 เรื่องสำคัญที่จะมาแถลงให้ทราบกันค่ะ เรื่องแรกนะคะขอแสดงความยินดีกับทั้ง 86,876 ครัวเรือนนะคะ เงินช่วยเหลือน้ำท่วม 9,000 บาทล็อตสุดท้ายผ่านครม.แล้วค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนประจำปี 2567 ค่ะ ครั้งที่ 3 เพิ่มเติมจากมติครม.เมื่อวันที่ 3 ธันวา 67 และ 18 กุมภา 68 นะคะ ซึ่งก็ได้มีมติอนุมัติกรอบวงเงินงบกลางปี 2568 เพิ่มเติมอีกจำนวน 781.88 ล้านบาทค่ะ รวมทั้งได้อนุมัติระยะเวลาการจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะ ให้แล้วเสร็จภายใน 15 วันทำการค่ะ นับแต่วันที่ได้รับการจัดสรรงบในครั้งนี้นะคะ โดยให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือว่าปภ.ค่ะ เป็นหน่วยงานที่รับงบประมาณ แล้วก็จ่ายเงินผ่านธนาคารออมสินนะคะ เพราะฉะนั้น 86,876 ครัวเรือนที่กำลังรออยู่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสมุทรสาคร ชุมพร นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา สงขลา สุราษฎร์ธานี และระนองค่ะ ที่กำลังรอข่าวดีนี้อยู่นะคะ หลังจากนี้ไม่เกิน 15-20 วันค่ะ ก็จะได้รับเงินทุกครัวเรือนอย่างแน่นอนค่ะ ทุกท่านสามารถเช็คในระบบได้นะคะ เดี๋ยวอีกสักวัน2วันนี้ก็จะขึ้นในระบบแล้วค่ะว่าเงินจะโอนถึงบัญชีทุกท่านในวันไหนค่ะ เรื่องที่2นะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการทบทวนมติครม.เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2567 ค่ะ เรื่องมาตรการส่งเสริมงานศิลปะและรถยนต์โบราณหรือว่าคลาสสิกคาร์ค่ะ โดยได้มีการปรับปรุงมาตรการส่งเสริมรถยนต์โบราณนะคะ และเสนอร่างประกาศกฎกระทรวง ซึ่งเป็นมาตรการภาษีดังนี้ค่ะ 1 ก็คือให้ปรับปรุงประเภทรถยนต์ที่เข้าร่วมมาตรการภาษีรถยนต์โบราณ ซึ่งสรุปง่ายๆนะคะว่ารถยนต์ที่สามารถเข้ามาตรการภาษีรถยนต์โบราณได้ในครั้งนี้ก็จะมีรถยนต์นั่ง รถยนต์โดยสารไม่เกิน 10 คน รถยนต์และยานยนต์อื่นๆที่ออกแบบสำหรับการขนส่งบุคคลเป็นหลัก รวมถึงสเตชันแวกอนแล้วก็รถแข่งนะคะ นั่นก็หมายความว่ารถกระบะจะไม่เข้าร่วมในมาตรการนี้ค่ะ ข้อ2นะคะได้กำหนดพิกัดอัตราศุลกากรสำหรับรถยนต์โบราณแบ่งเป็น2พิกัดค่ะ พิกัดแรกก็คือกรณีที่รถยนต์โบราณมีอายุตั้งแต่ 30 ปีแต่ไม่เกิน 100 ปีค่ะ และกรณีรถยนต์โบราณอายุเกิน 100 ปี ซึ่งถือเป็นวัตถุโบราณประเภทหนึ่งนะคะ 3 ก็คือยกเว้นอากรศุลกากรขาเข้าสำหรับรถยนต์โบราณว่าต้องนำเข้าแบบสำเร็จรูปทั้งคัน และต้องมีเอกสารมาแสดงด้วยค่ะ ข้อ 4 เป็นการกำหนดอัตราภาษีสรรพสามิตสำหรับรถยนต์โบราณในอัตราร้อยละ 45 ของราคาขายปลีก โดยมีเงื่อนไขเช่น มูลค่ารถจะต้องไม่ต่ำกว่า 2 ล้านบาท และอายุรถจะต้องไม่ต่ำกว่า 30 ปีขึ้นไปนะคะ โดยจะต้องนำเข้าแบบสำเร็จรูปทั้งคันค่ะ และ 5 นะคะ ในกรณีที่รถยนต์โบราณที่นำเข้ามีการบูรณะภายในประเทศและส่งออกภายในระยะเวลา 2 ปี นับตั้งแต่วันที่ได้มีการนำเข้านะคะ ก็จะได้สิทธิ์การรับเงินคืนภาษีสรรพสามิตแบบเต็มจำนวนค่ะ ในกรณีที่ส่งออกไปนอกราชอาณาจักรตามกฎหมายค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ เรื่องที่ 3 ค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างความตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชานะคะ เรื่องการก่อสร้างสะพานข้ามพรมแดนแห่งใหม่ ณจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นความต้องการของทางประเทศกัมพูชานะคะ เพื่อทดแทนสะพานเก่าที่ทรุดโทรมมากค่ะ โดยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นผู้ที่ได้รับมอบอำนาจเต็มในการลงร่าง ลงนามร่างความตกลงนี้นะคะและให้กระทรวงการต่างประเทศค่ะได้ออกหนังสือมอบอำนาจเต็มแก่ผู้ที่ได้รับมอบอำนาจในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยการลงนามในครั้งนี้นะคะจะลงนามความตกลงในการเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีในวันที่ 23 ถึง 24 เมษายน 2568 นี้ค่ะซึ่งเนื้อหาหลักๆนะคะในความตกลงก็จะมีเรื่องต่างๆค่ะเช่นที่ตั้งและขอบเขตของโครงการภาระหน้าที่ของทั้งสองประเทศนะคะเช่นฝ่ายไทยจะรับผิดชอบค่าก่อสร้างทั้งหมดซึ่งก็จะมีประมาณ15ล้านบาทและควบคุมการก่อสร้างของโครงการค่ะรวมไปถึงออกหนังสือรับรองการทำงานแล้วก็ตรวจลงตราหนังสือเข้าออกแก่บุคลากรและผู้ติดตามของกัมพูชาด้วยค่ะ ส่วนกัมพูชานั้นนะคะจะเตรียมที่ดินในเขตการก่อสร้างค่ะจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งในด้านสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกในการตรวจลงตราหนังสือเดินทางแก่บุคลากรแล้วก็ผู้ติดตามฝ่ายไทยค่ะรวมไปถึงอำนวยความสะดวกเรื่องการยกเว้นภาษีอากรและค่าธรรมเนียมต่างๆให้กับฝ่ายไทยด้วยค่ะ สำหรับเรื่องการจ้างแรงงานนะคะจะเป็นการว่าจ้างบุคลากรฝ่ายไทยเป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างในครั้งนี้ค่ะและจะว่าจ้างแรงงานกัมพูชาในการก่อสร้างนะคะแต่ว่าถ้าหาก จัดหาแรงงานกัมพูชาไม่ได้ก็จะว่าจ้างแรงงานไทยแทนค่ะซึ่งในข้อนี้นะคะก็จะไม่กระทบกับสิทธิระหว่างไทยกัมพูชาตามกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้มีการตกลงในเรื่องของเขตแดนภาษีอากรและค่าธรรมเนียมต่างๆค่ะมีการตกลงกันในเรื่องการศึกษาร่วมและการป้องกันตลิ่งการบริหารการบำรุงรักษาสะพานระบบจราจรรวมไปถึงการแก้ไขข้อขัดแย้งและระยะเวลาที่บังคับใช้ข้อตกลงนี้ด้วยค่ะ เรื่องที่4นะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบปี68งบกลางค่ะวงเงิน 7,404.34 ล้านบาทค่ะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะคะเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงในปี 2568 จำนวน 2,748 รายการค่ะซึ่งวงเงินดังกล่าวนะคะก็จะเป็นค่าดำเนินโครงการต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการขุดเจาะบ่อบาดาลการก่อสร้างการปรับปรุงระบบประปาการหาแหล่งน้ำต้นการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งนะคะการติดตั้งระบบสูบน้ำการขุดลอกคูคลองการซ่อมแซมประตูระบายน้ำเหล่านี้เป็นต้นค่ะโดยรายละเอียดของแผนการใช้จ่ายต่างๆนะคะก็ให้เป็นไปตามความเห็นของสำนักงบประมาณค่ะ เรื่องที่5ค่ะเรื่องสุดท้ายของดิฉันในวันนี้นะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบมาตรการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการบรรจุบุคคลผู้ซึ่งเคยออกจากราชการเพราะว่ากระทำผิดวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการค่ะกลับเข้ามาในราชการจากคณะกรรมการปปช.นะคะ ซึ่งโดยปัจจุบันค่ะมีผู้กระทำผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการ แล้วก็ถูกลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรง ขอกลับเข้ามารับราชการอีกครั้งค่ะ เนื่องจากได้รับการล้างมลทินตามพระราชบัญญัติการล้างมลทินนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าการได้รับการล้างมลทินนั้นเนี่ยจะเป็นการล้างโทษเท่านั้นค่ะ แต่ว่าพฤติกรรมการกระทำผิดวินัยของเขาเนี่ยยังไม่ได้ถูกลบล้างไปด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยได้ออกมาตรการนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งมาตรการนี้ก็จะมีประเด็นต่างๆที่น่าสนใจค่ะ เช่น มีข้อกำหนดว่าเจ้าพนักงานของรัฐที่เคยถูกสั่งให้ออกจากราชการหรือออกจากสถานที่ทำงานของหน่วยงานภาครัฐ เพราะว่ากระทำผิดวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่อย่างร้ายแรง เป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามนะคะ ในการขอกลับเข้ารับราชการหรือว่าขอกลับเข้าทำงานในหน่วยงานของรัฐค่ะ และมิให้พิจารณาบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการหรือว่าเข้าบรรจุในหน่วยของรัฐโดยเด็ดขาดค่ะ ย้ำว่าโดยเด็ดขาดนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังได้กำหนดบทลงโทษสำหรับผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจในการรับบรรจุเจ้าพนักงานของรัฐกลับเข้าสู่ราชการหรือว่าหน่วยงานของรัฐด้วยค่ะ แปลว่าห้ามไม่ให้รับกลับเข้ามา แต่ถ้าใครรับกลับเข้ามาเนี่ย ผู้บังคับบัญชาก็จะมีความผิดด้วยค่ะ และนี่ก็คือ 5 เรื่องทั้งหมดจากดิฉันค่ะ ท่านโฆษกค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมเรื่องเดียวนะครับ เมื่อสักครู่นี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับได้ชี้แจงในที่ประชุมถึงกรณีที่ประเทศไทย ได้รับการปรับระดับเรื่องสายการบินของประเทศไทยนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกาสมัยก่อนเนี่ยเราอยู่ในอันดับที่2 10 กว่าปีมาแล้วนะครับที่เราพยายามจะต่อสู้แล้วก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนกระทั่งล่าสุดนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทาง FAA นะครับหรือหน่วยงานกำกับด้านการบินของสหรัฐอเมริกาก็ได้ปรับระดับความน่าเชื่อถือของสายการบินจากประเทศไทยจากอันดับ2ขึ้นไปอันดับที่1ครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าในสมัยก่อนเราจะไปสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเมืองใดก็แล้วแต่เราจะต้องไปเปลี่ยนเครื่องนะครับเช่นเราจากกรุงเทพไปที่โตเกียวโตเกียวไปที่ซีแอตเทิลซีแอตเทิลไปที่เดนเวอร์เดนเวอร์ไปดีทรอยต์นิวยอร์กอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งการปรับลักษณะเช่นนี้เนี่ยจะทำให้เครื่องบินจากประเทศไทยจากสุวรรณภูมิเนี่ยสามารถ direct flight ไปที่เมืองต่างๆทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตกของสหรัฐอเมริกาได้ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับเนื่องจากลดเวลาชั่วโมงในการบินและนอกจากนี้ครับด้านของพนักงานของบริษัทการบินไทยนักบินของการบินไทยนั้นก็จะสามารถไปสมัครงานในการเป็น นักบินของสายการบินอื่นๆได้ซึ่งที่ผ่านมาเขาไม่รับนะครับเขาบอกว่าเราอยู่ในระดับ2ไม่ใช่ระดับ1นอกจากนี้ครับในเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายเรื่องการขนส่งสินค้า รวมทั้งเครื่องบินที่เราเรียกกันว่า private jet เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเดินทาง direct flight จากกรุงเทพมหานครไปสู่เมืองต่างๆของสหรัฐอเมริกาได้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในรอบ 10 ปีนะครับที่รัฐบาลไทยนั้นได้รับการปลดล็อกจากระดับที่ 2 มาอยู่ในลำดับที่ 1 ทั้งหมดนี้คือการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ครับท่านสื่อมวลชนมีคำถามเชิญนะครับ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราถามกันนอกรอบนะครับพรุ่งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีออกเดินทางที่บน6ประมาณสัก 8:30 นนะครับแล้วก็จะกลับถึงกรุงเทพมหานครในวันพฤหัสเวลาประมาณ 16 นาฬิกาส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะครับในสัปดาห์หน้านายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ในวันจันทร์นะครับแล้วก็ลงตรวจราชการจากนั้นในวันอังคารก็จะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีที่จังหวัดนครพนมซึ่งท่านสื่อมวลชนและรัฐมนตรีหลายท่านก็จะร่วมเดินทางไปตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับเพื่อลงพื้นที่ในการเก็บข้อมูลต่างๆเพื่อนำเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดนครพนมในสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์หน้าพบกันที่จังหวัดนครพนมนะครับวันนี้สวัสดีครับ